ไปแล่กันโต้นะครับที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีประกาศเกาะสมุยเกาะพันเกาะเต่านะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยการชูจุดค่ายนะครับ Wellness Destination หรือท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพเพราะเทรนด์การท่องเที่ยวก็นักท่องเที่ยวเปลี่ยนจากการดูแลสุขภาพพร้อมกับนักท่องเที่ยวครับ โดยนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานโรงพยาบาลวัฒนะแพทย์สมุยอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีนายแพทย์สมชายจันทร์สว่างประธานเจ้าหน้าที่บริหารเครือโรงพยาบาลวัฒนแพทย์จำกัดนายรามนิตใจกว้างนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยนะครับนายชัยพลอินทรสุภานายอำเภอเกาะสมุยนะครับตลอดจนนายเรืองนามใจกว้างนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคใต้นะครับนะ แล้วก็ภาคตะวันออกตัวแทนของหน่วยงานภาครัฐเอกชนนะครับในพื้นที่บุคลากรทางการแพทย์รวมกิจกรรมเปิดโรงพยาบาลวัฒนาแพทย์สมุยเป็นโรงพยาบาลแห่งที่5บนเกาะสมุยส่งให้เกาะมุยเนี่ยมีเตียงที่สามารถรองรับผู้ป่วยจากกรณีต่างๆได้ถึง380เตียงเพื่อให้เป็นบริการคนรวมถึงคนที่มาเที่ยวนะ ในเกาะมุยได้นะครับน้องยิงออม
นั่นแหละค่ะ แล้วก็ในปีนี้ค่ะมีการตั้งเป้าจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาที่เกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าโดยตั้งเป้าหมายค่ะจำนวนนักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้น2 ถึง 3 เท่าว่าปีที่ผ่านมาทางข้องด้านของนายแพทย์ส้มชายจันทร์สว่างค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารเครือโรงพยาบาลวัฒนแพทย์จำกัดมหาชนก็บอกว่าโรงพยาบาลจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมมือกับภาครัฐค่ะที่จะส่งเสริมนโยบายการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยเกาะพะงันแล้วก็เกาะเต่ารวมไปถึงภาพรวมการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพทั้ง3เกาะกันเลยค่ะ
ครับ
ก็ควบคู่ไปกับเรื่องของสุขภาพนะการท่องเที่ยวนะ